สวัสดีครับท่านผู้ชมก็กลับมาพบกับผมนะครับในเกม Diablo 2 นะครับซีซั่นที่ 2 ในตัวละคร Amazon นะครับสำหรับใน part นี้ก็เป็น part ที่ 42 นะครับ หลังจากใน part ที่แล้วนะครับ เราก็ได้มา ถึง ตรงทางเข้านะครับ Travincal นะซึ่งจะเป็นทางเข้าภารกิจสุดท้ายนะครับ ก็ค้นหา Mephisto into the Durance นะครับน่าจะตีบอสเลยครับนะจังหวะนี้ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราลุยกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ว่าแต่ มันต้องเจอใครบ้าง นะโอเคนะครับลุยกันต่อ น่าจะมีกี่ชั้นวะผมจำไม่ได้นะ น่าจะหลายชั้นอยู่นะ เฮ้ยโอ้โห มาเงี้ย อู้ตายแล้วอะ เกือบถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน ถอยมาตั้งหลักก่อน ก็เรื่องไม่ทันนะ เอาเรื่องอยู่นะ แรงว่ะ ไม่หมูแล้วเว้ย แต่ว่าตายง่ายอยู่นะแต่ ยิงแรง ยิงแรงนะ มันยิงแรงนะ มันไม่เก่งหรอกแต่มันยิงแรงนะครับ ไม่เก่งแต่ยิงแรง อุ้ย ตรงไหนบ้างวะเนี่ย เพื่อนช่วยกัน ช่วยกันเพื่อนนี่อย่าให้เขาได้ยิงเรา เราต้องยิงเขาก่อน เฮ้ยหนีทัน เถอะ เฮ้ยมาดิ เฮ้ย เนี่ย สเต็ง76อ่ะ จริงก็ไม่ได้ใช้นะเอาจริง โอ้ไปได้เรื่อยนะผมเนี่ย ชอบเนี่ย ถึงไหนเนี่ย ไม่มีอะไร มันคือ อะไรสักอย่างหนึ่งอ๋อทางลงนะทางลง ที่ชั้น2ใช่ไหมเดี๋ยวชั้น1ยังเปิดไม่หมดนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเปิดชั้น1ก่อน มีเลือด ยังจะมาช็อตอีก เฮ้ย ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าแรงนะครับ skill แรงมากเลย โดนนี้ก็แย่อยู่เหมือนกันนะ ต้องระวังหน่อยนะครับตอนนี้เราเข้าใกล้ท่านบอสมันเรื่อยๆนะครับ มาแล้วเนี่ย มา Phantom Achieve ตรงนี้เรามายังมาละ โอเค น่าจะหมดแล้วนะ ตรงนี้ ได้ยินเสียง ใคร ยังอยู่เนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวเขาเคลียร์กระเป๋าหน่อย ตัวนี้มีอะไรบ้างมีเลือดนะครับ พร้อม ชั้น2นะครับ มีกี่ชั้นเนี่ย ชั้นนี้หรือเปล่าบอส นี่พอมีเพื่อนมาด้วยนี่ก็สวยครับ เพื่อนบอกได้หมด แช่แข็งเพื่อน นี่เพื่อนยิงก็ได้นะครับ ไม่ต้องถึงมือเราแล้วจริง ให้เพื่อนยิงก็ได้ครับ ยิงเลยเพื่อนยิงยิง อีเลือด เพื่อนบอกไหวๆชัวร์ๆไม่กลัวหรอกเพื่อนบอก คน มันคืออะไรเนี่ย ทำไมคุณ เป็นเยี่ยงนี้ อะไรดังปิ๊งอ่ะ
I am overburdened. I can't carry anymore.
เลือด คน น่าจะมี3ชั้นหรือเปล่า ถ้าดูจากตรงนี้ มา ดงผีดิบ เฮ้ย ใครวะเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยมันกลืนนะ กลมกลืนมากนะ ไปแล้วผม เอ๊ะตรงนี้ สุดขอบ ชอบเลยเนี่ย หมดละทางนี้หมดแล้วนะครับ เหลือทาง นี้ก็น่าจะหมดแล้วมั้ง ไม่น่ามีต่อ มีต่ออยู่ไหม คือตอนนี้ไม่เห็นใครนะครับ เดินเดิน
I am overburdened.
ยังไงดีล่ะทีนี้ เลือดก็เต็ม อุ้ยเอาละชิบหายละ แย่นะเงี้ย พอคันแย่แล้วเงี้ย
I can't carry anymore.
รู้ใหญ่อยู่นะ ชั้น3นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสำรวจฝั่งนี้ก่อนนะ ครบทุกชั้นแล้วก็ นะครับ แล้วก็กลับเมือง จากนั้นเราก็มารอ ลงชั้น3ต่อนะครับ เพื่อน ยิง ยิงสิเพื่อน นี่อ่ะตัวนี้ก่อน ตัวนี้ของ ไม่เก๊ครับตัวเนี้ย ยังอยู่ สวยอย่างเงี้ย น่าจะสุดแล้วนะครับได้เวลา เดี๋ยวไปรอลง ด่านที่3นะ เฮ้ย ยังไม่หมด ตรงไหนวะ โอ้ตรงนี้ มันเหลือเยอะเลยวะ
I can't carry anymore.
ยังอยู่ ยังไม่หมดนะครับ มือมันด้วยความมันเป็นมันมืดนะครับ ก็เลยมองไม่ค่อยเห็นนะ โอเคนะครับ น่าจะอยู่บอสน่าจะอยู่ชั้นที่3อ่ะผมว่า นะ โอเคนะครับต้องลงไปชั้นที่3นะ
Yes.
ว่าชั้นนี้ต้องเล่นกับบอสนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ นี่ซะหน่อย ไปลุยกันต่อ ไป มาแล้วครับชั้นบอสแล้วครับข้า Mephisto แปลเป็นไทยก็ mosquito แมลงแมงมุมปะ ผมจำได้ว่ามันจะ เป็นบอสแบบ ยังไงวะ โอ้โห แรงจังวะโอ้โหมัน skill แรงครับ จริงๆจริงมันก็ไม่เท่าไหร่นะแต่มันแรง skill มันแรงครับ เราต้องระมัดระวัง เลือดก่อน เลยเพื่อนยิง เพื่อนก็ได้ครับ สวยอยู่แล้วครับ เฮ้ยอ้าวอะไรวะ มีของดีๆอะไรเช่นนี้ แน่ อันนี้อะไรฟราฮอน โด ให้เราก็นึกว่า จะมีไอตัว โหดๆซะหน่อย ต้องค่อยๆค่อยๆเก็บ โอ้ตรงนู้นนะครับ โอ้ โอ้โห <laughs> ยังเป่าอยู่ไหม เลยเพื่อนยิงเพื่อนยิงยิง เราก็มากับเพื่อน เฮ้ยกลับมาก่อนเพื่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาฟื้นกัน ได้อะไรมาบ้าง รอเพื่อนฟื้นพลังนิดหน่อย ดูตัวเองก่อน เพื่อนบอกไหวนะ เฮ้ยยังไงเจอละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ยตายละเพื่อนยิง ยิงไว้เพื่อนยิงไว้ เฮ้ยกูแรงว่ะ ถึกด้วยถึกกันแรง ถึกกันแรง ถึกเหรอถึกมาถึกก็ถึก ใครถึกกว่าใครก็มา ถึกกันแรงเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อย จริงก็นิดนึง
Success. But still, there's something not right.
ถึกแอนแรง แรงและถึกนะฮะ นี่ไม่ดีเลยเพื่อนเอาทิ้งไป เราจะเก็บ ชอบเงี้ย
I can't carry anymore.
อะไรมันนะ โอ้โหเว้ย อันนี้ก็ดี อันนั้นก็สวย เดี๋ยวกลับก่อนนะเอาจริง นี่อยากได้นี่มากเลยวะ
You have defeated the Prime Evil in combat. Ormus is impressed beyond words. Staying here will not end this conflict. You must enter the Infernal Gate and stop Diablo once and for all.
ซื้อก่อนซื้อก่อนนะครับซื้อก่อน ผมว่าผม เท่าไหร่นะ วันนี้มัน 7,000 นี่มัน 4,000 ไหนดีกว่าใครวะเนี่ย โอ้โหกิจอะอย่างเท่ ทิ้งไว้เถอะ ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ จริงๆมัน เพื่อนก็ตาย ทีนี้ไม่มีเพื่อนแล้วไม่น่าจะเป็นไรนะผมว่า จัดการบอสได้เรียบร้อยแล้วนะ นี่ก็ ทิ้ง เอ้ย เอ้า ลืมซ่อมนะครับ ถ้าซ่อมนี่มันอาจจะ ตอนนี้มัน Attack Ring เหรอ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ยังอยู่นู่นไป มาเรียบร้อยนะครับ ภารกิจเรา จบยังไงเนี่ย จบแล้วนะครับ จบละ สำเร็จ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในแอคนี้นะครับ ไปแล้วแคน นะครับ เราจบแล้ว มีอะไรบ้างอะ ยังหลงเหลือ ยังหลงเหลือนะครับ ยังหลงเหลืออยู่ อ๋อ นั่นตรงนู้นนะ จริงๆเราก็เปิดหน่อยก็ดีนะ พี่ก็ได้ตอนจบหรือเปล่านะครับ โอเค ไม่แฟร์เลย ต้องไปฝั่งนู้น ถ้าจำไม่ผิดตรงนั้นหาอยู่นานอยู่นะ เนี่ย ต้องมาทางนี้ แล้วก็ ฟับ เรียบร้อยนะครับ ก็จบ act ที่3นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ดู trailer ใน act ที่4ต่อนะครับ
I did as you told me, Tyrael. I found the temple of the Zakarum. In the deepest recesses of the temple, I found a dark gathering. My companion, the Wanderer, Tal Rasha, and a great evil who could only be the Lord of Hatred himself, Mephisto. I heard a voice then, like a thousand needles in my heart.
My brothers, at long last we stand reunited. The Infernal Gate has been prepared, and the time of our final victory is at hand.
ข้าจะฆ่ามัน ข้าจะดูดวิญญาณให้ข้าได้เกิดมาเป็น
Let the way to hell be opened.
นี่เดโบปะเนี่ย ผม กำลัง
And the
ใช้พลังวิญญาณในการซ่อมตัวเองนะครับ
evil that was once vanquished shall rise anew.
โอ้โห วิญญาณ
Wrapped in the guise of man shall he walk amongst the innocent, and terror shall consume they that dwell upon the earth.
นี่ทำอะไรเนี่ย
The skies shall rain fire, and the seas will become as blood. The righteous shall fall before the wicked, and all creation shall tremble before the burning standards of hell.
ดูวิญญาณ
What I saw then was not meant for mortal eyes. The gate stands ready. Now, my young brother, the time has come to assume your true form.
โอ้เดโบปรากฏตัวแล้ว
Arise, Diablo, Lord of Terror. You are the harbinger of our return, Diablo.
ทุบตัวแล้ว เปล่า
Send forth your terror into hell.
โอ้ ตาลุงนี่เป็นคนพาเรามาดูเรื่อง โอ้โห โอเคครับท่านผู้ชมก็ เราก็จบภารกิจ
The time has come
นะครับใน act ที่
Mephisto's soul
3เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็
stone to the hell.
ตอนนี้ก็มาอยู่ใน act ที่4นะครับน่าจะเป็น act สุดท้ายนะครับใน part นี้นะครับไม่สิใน patch นี้นะครับสำหรับใน patch นี้มันจะมีแค่4 act นะครับ
This world.
ถ้าอยากจะเล่น act ต่อมันน่าจะต้องเป็นใน ของ Lord Division นะครับอันนี้ไฟล์ item อะไรวะ
There is a dark
มาหมดแล้ว นะครับ act ที่4โอ้โหเพียบพร้อม นะ มีอะไรบ้าง เดินดูสักหน่อยดิ
What do you need?
ตอนนี้น่าจะขายของด้วยนะขายของ ตัวนี้เราใช้ได้เปล่า แต่จริงนี่น่าเปลี่ยนนะครับจริงในความรู้สึกผมว่าอันนี้น่าเปลี่ยน
Hail to you, champion.
เราต้องเปลี่ยนมาใส่ตัวเนี้ยไอ้พวกเนี้ยนะครับ ขายเถอะผมว่า ถ้ามันไม่ได้ เหลือบากกว่าแรงอะไรอันนี้มันเลข12เลข16นะครับ24 70นะ แต่มันก็ใช้ได้อยู่นะจริง อย่างตัวนี้ก็โห จริงซื้อนี้ดีกว่า ทิ้งไปเถอะ ใส่ได้เยอะขึ้นนะครับเนี่ยมันจะใส่ได้เยอะขึ้น กดเลือดได้เยอะขึ้นเถอะ ถ้ามานา4 ขวดขนาดนี้ แล้วก็เราก็เปลี่ยนมาซื้อเลือดแบบนี้เลย แพงๆมาเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมสำหรับใน part นี้นะครับผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวใน part ต่อไปนะครับเราก็จะมาลุย กันนะครับใน act สุดท้ายนะครับในภารกิจ นะครับ3ภารกิจนะครับแต่ภารกิจสุดท้ายนี้น่าจะมาตี Diablo นะครับต้องใช้เวลาหน่อยแล้วก็ ตัวส่วน 2 ภารกิจเนี้ยนะครับ ก็น่าจะเดินตาม quest นะครับ นะก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดในคลิปถัดไปครับสำหรับในช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ก็ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ การ์ดอย่าเพิ่งตกกันนะครับ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่ผ้าปิดจมูกนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเราแล้วก็คนรอบข้างครับสำหรับใน part นี้ สวัสดีครับ